สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไทยรุดเยี่ยมให้กำลังใจแสงสุรีรุ่งโรจน์ในอดีตเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมีผลงานเพลงให้ติดตามมากมายสำหรับแสงสุรีรุ่งโรจน์ปัจจุบันอายุ68ปีแล้วซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปเขาโด่งดังมากจากเพลงแหกขันมาก ล่าสุดมีข่าวรายงานว่าแสงสุรีป่วยสุดหนาหายใจเองไม่ได้แล้วโดยทายเอกพันได้เข้าไปเยี่ยมอาการบอกว่าช่วงเช้าวันที่30สิงหาคมคุณแอนผู้จัดก,การส่วนตัวซึ่งดูแลคุณอาแสงสุรีมาประมาณ13ปีได้ส่งสัญญาณมาบอกว่าหมอโทรไปแจ้งว่าคุณอาแย่หายใจเองไม่ได้และบอกให้รีบมาเพราะไม่เกิน11นาฬิกาคนไข้ไม่น่ามีชีพจรแล้วซึ่งตนตกใจจึงรีบมาดูอาการและจากการเข้าเยี่ยมผมว่าคุณหมอให้ยาแรง กระตุ้นหัวใจก็เริ่มรู้สึกตัวถามจําได้ไหมก็พยักหนา้าได้คุยกับคุณหมอแล้วนะครับถ้าเกิดคุณอาไม่ไหวแล้วจริงๆรยาที่กระตุ้นไปมันพีกจนสุดแล้วทางญาติจะยอมไหมที่จะปั๊มหัวใจหรือชัไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจเขาขึ้นมาแต่คุณอาเขากระดูกร่นกระดูกเปราะ,ะแล้วถ้าเกิดมีการปั๊มหัวใจอายุเยอะกระดูกจะหักได้และการกระตุ้นหัวใจขึ้นมาหัวใจแค่เต้นแต่ความรู้สึกไม่มีจึงบอกคุณหมอว่าอย่าทำเลย อย่างนั้นปล่อยให้คุณอาไปดีกว่าอย่าทรมานสําหรับอาการต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเพราะล่าสุดเชื้อลงปอดไปเยอะแล้วความดันต่ําลดลงมา30-40และเกล็ดเลือดตา่าหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งเป็นแบบนี้มานานแล้วโดยจะช่วยดูแลแล,และให้กําลังใจคุณอาอย่างถึงที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวขอบคุณครับ